มามาจัดดับจัดดับรถแต่งในดวงใจเด็กแว้นแซบๆเจสให้อะไรดี
มึงเผาเลย
อ้าว
บอสจ๋า
บอสจ๋า
ตามหาตัว
เนี่ยคันแรกคืออะไรครับผู้เชี่ยวชาญ
มันคือ
มันคือมอไซค์
มันคือ อาอามอไซค์
ครับขอบขอบคุณครับ
อาโอเคครับครับ
โอเค
ๆ ๆ
อ๋อครับ
โอ้ย
เออเลิกครับจะเทสได้จบแล้ว
มันคือ เซอร์ปิโก้
อธิบายครับ
เอ่อ
อืมมีสองล้อ
ใช่ อะไร
กู
ต้องให้อันนี้เลย Serpico มาคู่กับ เค อาร์
เคอาร์คันไหนวะ
ขวาสุดอะขวาเกือบเกือบขวาเกือบขวาสุด
เขียวๆขวาขวา เออ
เฮ้ยนี่นี่นี่มันต้องมันต้องเพิ่ม
เออ
tier เว้ย
เหี้ย
จ้านี่ เพราะเพราะว่าบ้านกูอ่ะมีคันนี้เว้ยเนี่ยคันนี้เลยไม่ใช่ดิ
<chuckles> อา เซอร์ปิโก้
มีมีสองคันเลยคันนี้จะเป็นสีแดงไว้ที่บ้าน ส่วนไอ้คันเนี้ยเป็นของพี่
อืม
จอดไว้นานแล้วแหละน่าจะเออน่าจะประมาณปีนั้นนั่นแหละ
รถ รถ รถมันแรงในยุคนั้น เพราะด้วยความที่มันเป็นเครื่องสองจังหวะ แล้วมันจุดระเบิดได้ดีกว่าสี่แต่ว่า
จุดระเบิดเลยอ่ะคือขับปุ๊บระเบิดตู้มเงี้ย
ใช่ เออแยกร่างออก <groans>
เมียบบตีตัวด้วย
กูก็ไม่น่าใช่รถมอไซค์ละเออไปไป
จำคลิป กูจำคลิป
ไปไปต่ออันนี้
เออ
คันนี้กูเห็นบ่อย
ด้าดีม
ป้าชอบขับ
Honda Dream
Honda Dream อ่ะครับอธิบายสรรพคุณ
เอ่อรถดีเป็นรถแม่บ้านแต่เด็กแว้น <chuckles> เด็กแว้นชอบใช้
ชอบ
เด็กเวทชอบใช้
ชอบ
เพราะว่าราคามันถูกแล้วอีกต่างอีกอย่างคือแม่ส่งต่อมา
ชอบมาก
มารถมือสอง
ก็เลยเอาไป
กู
<chuckles>
นี่นี่อันนี้สาวๆชอบ
เวสป้า เวสป้าสาวชอบรถรถมันเท่
เฮ้ย
รถ
มาขับ
มัน
มันที่
แบบนี้
สาวชอบ
เป็นรถจากอิตาลี
นี่บอกเลยว่ารักแรกพบ
แต่
มันเป็นรถจาก
เลย
แต่แต่แต่เด็กเว้นไม่ชอบนะ
อิตาลี เด็กเด็กแว้นจะชอบเป็นบางกลุ่ม
เอ้ย
ชอบบางกลุ่ม เด็กแว้นในเมืองเหรอ
ใช่ใช่
ในกรุงเทพในกรุงเทพอะไรเงี้ย
ใช่เด็กแว้นในเมืองเด็กแว้นอัพอัพคลาสขึ้นมาหน่อยจะชอบใช่ใช่
เออใช่ใช่
มันมีแต่งแต่งสีแต่งเป็นแบบไฟรุ้งอะไรเงี้ย
ฮะ
กูให้
ฮะ
ไม่ไม่ไม่
ให้
เวสป้าไฟลุงมันเป็นยังไงวะ
เดอะบอล
ออกก็ก็มันเปลี่ยนจากไฟธรรมดาเป็นไฟสีรุ้งไง
อาร์จีบี
เออแม่ง
อาร์ จีบี
อ่ะ
อะนะ
บางบางคันบางคันแม่งแต่งเตี้ยเลยนะแม่งโหลดอะแม่งโหลดเตี้ย
ใช่ใช่ อืม ส่วนส่วนมากส่วนมากโหลดทุกคัน
พี่อยากเห็นภาพว่ะ
ไม่ใช่แค่บางคันส่วนมากโหลดทุกคันเลยพี่
อ่ะเดี๋ยวคนตัดต่อขึ้นภาพภาพให้ดูด้วย อ่าขอบคุณมาก
นี่แปะ
<laughs> เออขอบคุณนะเหี้ยกูนี่แหละตัดไอ้สัตว์
เอ้ย
<laughs>
นี่นี่ส่วนใหญ่พวกเนี้ยพี่เห็นแม่ซื้อให้ เดี๋ยวพ่อ ซื้อ คอม
ลืมพ่อ
ให้
เอาไอ้เหี้ย <chuckles> เปลี่ยนแม่
<laughs> เผื่อเผื่อคุณผู้ชมไม่รู้นะ ไอ ไอเฮียเนี่ย ไอเฮียเนี่ย
<laughs>
สัญญาผมไว้ประมาณปีที่แล้วว่า เอ้ยเอ้ยป้อง คอมกูแม่งกาก เดี๋ยวปีหน้าเนี่ย กูไปขอพ่อกู
<laughs>
ขอพ่อกูว่า เดี๋ยวกูจะได้คอมใหม่ละ ได้คอมใหม่เฮียอะไรฮัลโหล ฮัลโหลป้อง พ่อกูซื้อของขวัญวันเกิดได้แล้ว ซื้ออะไร ซื้อคอมเหรอ ไม่ไม่ นี่ ซื้อนี่นี่ไอ้เฮียมั่งเอาแล้ว
มี
นินจาที่โคตรเท่เลยป้องได้ขับไปโรงเรียนไม่อยากเท่เลยอ่ะ
เออ
ไอ้เฮียผ่านผ่านไปประมาณสองสัปดาห์ เอ้า มึงไม่ขับนินจามึงเลยเหรอ แล้วก็บ่นว่าอยากได้คอม แล้วก็บอกว่าอะไรวะ ค่าน้ำมันมันแพง มีเงินจ่าย โอ้ย
ไอ้เหี้ยประจาน
โง่ชิบ
ประจานตรงนี้
โง่ชิบหาย อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย tier list บอสจ๋าหายไปไหน
เหี้ยนี่
นี่
ไหน อธิบายสรรพคุณหน่อย
เอ่อ เป็น
ก็สามร้อยป่ะตอนเนี้ย
ซี บี อาร์ สามร้อย
สามร้อย
เป็นรถ หนึ่ง สูบที่ต้นอืดปลายอืด แต่ว่า
ไล่ตามเด็กแว้นไม่ทัน
เป็นรถราคาที่ถูก
เท่าไหร่
ราคาที่ถูกแต่
สองหมื่นห้า ป่ะ
top speed สูง
สองหมื่นห้า
เกิน เกินแสนกว่าบาทอยู่
ไอ้เหี้ย
เป็นหมื่นเลยเออ
แสนแสนแสน
ไอ้เหี้ยมือสอง มือสองมือสองสามแสนสามหมื่นอ่ะ
มือสองเหลือไม่ถึงห้าหมื่น เออ
เออหมื่นห้ายังมีเลยสัตว์มือสองอ่ะ
มือสองต้องต้องเป็นแบบรถ รถประมูลจาก สน. ด้วยนะ
โอ้โห
โคตร
เฮ้ยนี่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 เลย
โคตรอะ
นี่เลย
อัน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 นี้กูขออันนี้ขอ
<chuckles>
นี่เลย
พ่อบอกพ่อบอกว่าดีใช้ไปเลยไอ้เหี้ยแม่งเท่อย่างเดียวไอ้สัตว์แม่งใช้เหี้ยอะไรไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
เออ
ไม่เดี๋ยว
เท่อย่างเดียวอะ
นี่นี่เนี่ย part สองนะทุกคน หลังจากปีปีนั้นใช่ไหมที่ซื้อมอไซค์โง่ๆเหม็นๆเสร็จ ปีต่อมาพ่อบอกไปขอคอมพ่อ พ่อบอกว่าจองรถไว้ให้แล้ว ใช่ครับ จองรถไว้ให้แล้ว
เออ
แล้วคือได้
โอ้ย
จะเอารถ ไม่รู้จะพูดที่อะไรแล้วครับ อืม นั่นแหละ
<giggles>
เดี๋ยว
ซื้อเอามาขับเอง
ตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยว
กูไม่ได้
สภาพนี้ซื้อเอามาขับเองเถอะ
กูไม่ได้เลือกด้วยนะเว้ย
คือแบบ
ใช่
คือแบบไม่ได้แบบ
คือแบบอยากได้คอมจริง ๆ อะ ตอนนั้นน่ะ
ไอคนจะร้องเนี่ย นี่นี่ไอนี่เนี่ยคนเนี่ยจะร้องไอ้เหี้ยไอสัตว์
<chuckles>
ไออีกตัวก็บ่นอู้คอมแม่งเล่นวาโลไม่ไม่เล่นไม่ไม่เหี้ยอะไรเลยอู้เออไอควายก็มึงเลือกรถไง ไอเหี้ย
โอ้
ถ้าปีนั้นมึงมึงถามเอาอะไรดีวะป้อง เอารถมอไซค์หรือเอารถมอไซค์หรือคอมดีวะเอาคอมดิมอไซค์มันจะได้ขับไปไหนเยอะแยะวะมันก็ขับมอไซค์โง่ๆแต่มอไซค์มันเท่เลยป้องมอไซค์มันโคตรเท่เลย
เท่ เออก็เท่เลย
เท่ เท่ชิบหาย
แล้ว แล้วแล้วมาบ่นแต่พวกกูนะสองคนไอ้เหี้ยนั่งอยู่ในดิส
และ สองอาทิตย์ ประมาณอาทิตย์ต่อมาก็เฮ้ยแม่งเอ้ยไม่น่าเอามอไซค์เลยแม่งกินน้ำมันไอ้เหี้ยตั้งห้าร้อยกว่าบาท
ไม่กินน้ำมัน โอ้โหไอ้เหี้ยน่าถี่มากเลยอะ
ไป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 ต่อ
เอาไปให้เอาเอาทูมอร์โแดกไป
เออต่อ ๆ Move on Move on Move on
move on move on โอ้ยอันนี้
อ๋อ รถรถ
นี่คันนี้
ป้องรัก
ไม่ไม่ไม่อันนี้นี่นี่นี่
อันนี้
มันต้องมันต้องเพิ่ม tier ใหม่วะ
เอา
นี่เดี๋ยวพ่อว่างเดี๋ยวพ่อซื้อรถให้
ไปซื้อคันนี้ให้เลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยคือตอนแรกแกวางแผนไว้จะซื้อรถคันนี้อ่ะแกบอกจะซื้อให้กูเว้ยแต่แกบังหน้าแกจะซื้อมาให้ตัวเองขับแต่แม่กูไม่ให้เว้ยแกเลยเอาคันไหนวะนี่นี่นี่ประมาณเนี้ยเอาไปดัดแปลงเว้ยให้มันกลายเป็นแบบเนี้ย
<laughs> <laughs>
เชี่ยแม่งแล้วขับโคตรมันนะไอสัตว์
เหี้ยตรงเลยอ่ะไอ้เหี้ยรถแม่งรถแม่กูเลย
รถไฟฟ้า อุ๊ย
<laughs> นี่เนี่ย
<chuckles>
อันนี้คือแบบเนี่ย
เออ
แม่ซื้อให้
นี่คือแม่ซื้อให้ของจริงอะเอเวอเรสต์
Absolute
เออเอเวอเรสต์แม่แบบ
อี
คือแบบ
แม่เลิฟเลย
คิดคิดไม่ออกบอกฟีโน่อะ
ชอบไอเนี่ยป้องเดี๋ยวพ่อซื้อให้พุชชาวิบาก
<laughs>
อืม
เห็นไอ้นี่ไหมไอ้ไอ้เกาะกลางอ่ะเวลารถติดอ่ะกูไม่รอรถอะกูข้ามเกาะกลางแม่งเลย
เนี่ยเป็น <laughs> พ่อผมโดนตำรวจจับไอ้เหี้ย
เอ้ารถมัน
เออ
ไม่โดนเขา
ติดอ่ะกูจะกลับ
พูด
ไม่เห็น
รถอ่ะ
พูดพูดพูดถึงพูดถึงข้ามรถกูเคยมีประสบการณ์แบบนั่งบนรถตู้ตอนนั้นอะลงไปส่งใช่ไหมแบบ
เออ
อือฮะ
รถตู้อะกำลังกลับบ้านนะรู้ไหมกูเจออะไร
เจอ
กูเจอรถเก๋งเก่าๆเว้ยไม่รู้แม่งเมาหรือเหี้ยอะไรไม่ขับฝ่าเกาะกลางไอ้เหี้ย
เจออะไร <chuckles> <chuckles>
แบบแม่งขับขึ้นไปบนหินน่ะ
เห็นไหมมีคนทำ
<laughs> พ่อมึงกันมันรถเก๋งไอ้เหี้ยแล้วกันชน
เฮ้ยพี่เคยทำนะเว้ย
เออไอ้เขาเรียกฝากระโปรงกันชนหลังปะไม่รู้อะเขาเรียกอะไรวะที่บังโคลนอะ
ข้างหน้าหรือข้างหลังอะ
ข้างหลังข้างหลัง
กันชนกันชน
กันชนน่ะแหละกันชนหลัง
เออ แม่งกระเด็นออกมา <laughs> ไม่ไม่เก็บด้วยไม่ขับ
<chuckles> กระเด็นออกมาเลยเหรอ
ไม่ขับไปต่อทิ้งไว้ตรงหินอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยสุดยอดเลย
มันไม่รู้ตัวมันไม่รู้
ผมจะเมาไอ้เหี้ย
แบบไอ้เหี้ยมึงรีบจังมึงจะรีบไปไหนน้อง
พี่ชายเขาด้วย
อันนี้เห็นบ่อย
คิดหนักว่ะ
อันนี้นี่อันนี้ให้กูให้แบบอันนี้มันต้อง tier พิเศษจริงๆว่ะแบบนี่นี่นี่อันนี้ tier พิเศษ
บุญหอ การช่าง <laughs>
บนหอการช่างเนี่ยนี่แม่งสุดยอดเลยแหละไอตัวนี้นี่ตัวจี๊ดเลยนี่ป้องป้องเดี๋ยวกูซ่อมให้
<chuckles> ซ่อมเสร็จปุ๊บล้อหาย <chuckles>
กูเลยยังเกลียดเลยกูพูดจริงเลยว่าอู่ไอ้เหี้ยห่ออ่ะแม่งมันมันมีอาถรรพ์เว้ยมันมีครั้งหนึ่งใช่ไหมกูไปเติมลมบ้านมันเนาะมอไซค์อ่ะไปเติมลมบ้านมันกูบอกว่าเออเติมลมให้หน่อยดิเดี๋ยวกูให้ยี่สิบบาทได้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 เติมไปสักพักกลับบ้านรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ยางแตก
เออยางแตกไอ้เหี้ยกูบอก
<chuckles>
เอ้ยยางเรามันเออเราก็ขับรถไปไกลมันก็น่าจะไอ้นี่แหละมั้งยางเราก็อาจจะเสื่อมเออไปเปลี่ยนดีกว่าสักพักเปลี่ยนไปวันวันไปสอบ ขับรถไปสอบ
แตก
เหี้ยพุง
ไอ้แย่
กูแบบ โอ้ยเหี้ยเอ้ยดีนะไม่มาถึงได้ครึ่งทางแล้วก็เลยขับบดยางไปบ้านเฮียหอแล้วก็บอกไอ้หอจัดการดิไอ้เฮียยางแม่งระเบิดตู้มเลยดีนะขับมาถึงแล้ว
<chuckles>
พอเปลี่ยนยางไงหมดไปประมาณหกร้อยห้าสิบบาท
เออ
กลับไปถึงบ้าน
ยางไกล
ใช้ได้ประมาณสองอาทิตย์ยางแบนอีกโอ้
<chuckles>
กูว่าไอ้กูว่าไอ้หูเฮียนี่มันมีอะไรแปลกๆเลย
แม่งวางยาไอ้เหี้ย
กูเลยถามอ๋อมึงวางยารถกูเหรอ มันบอกว่าไม่ได้วางยากูแค่อยากให้บทเรียนกับมึงเฉยๆโอ้
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอันนี้กุนตีนแล้วไอ้สัตว์
<chuckles> ตั้งกู
มันมีนะเว้ยไอ้ห่อเคยซ่อมรถแบบนี้เลย
<chuckles>
แบบเคยซ่อมจริงๆอ่ะ แบบ ตอนนั้นกูไปนั่งนั่งกับบ้านมันใช่ไหม รอให้แม่มารับ
อืม
นั่งกับแม่งอ่ะไอ้เหี้ยห่อเนี่ยเป็นคนคุยที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลยแต่ถ้าคุยอ่ะจะเป็นคนที่คุยแบบมีสาระมากเลย แต่แบบกูไม่ค่อยจะกูก็พอจะรู้แหละทำไมว่ามันหลอนเว้ย มึงคิดสภาพต้องไปนั่งดมน้ำมันเครื่องอ่ะประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงอ่ะ
<chuckles>
กูก็ไม่ค่อยแปลกใจหรอกที่ว่าแบบ คุยไม่รู้เรื่องอ่ะ มึงเข้าใจใช่ไหม กูเมาอ่ะไอ้เหี้ยตอนนั้นอ่ะ กูนั่งดมสี่ห้าชั่วโมงกูเมาน้ำมันเครื่องไอ้เหี้ย ว่าอยู่ทำไมเพื่อนกูหลอนๆนี่อ่ะ
เปิดมือหลอนคนน้ำมัน
อ่ะอันนี้อะไร กูไม่รู้กูไม่มีความสามารถ
รอมึงมึงรอดูรูปดีๆเลยมึงมึงรอดูรูปดีๆนะเว้ยคนขี่อาวันอ่ะ
เอาวัน
ฮะ
ท่านพล
เอาวังหรือเอาวัง
กูว่ามันแปลกๆเว้ย
กู
<chuckles> ท่านพลเอก
กูให้
ไม่รู้นะกูให้พวกมึงสองตัวพวกมึงเก่งเรื่องรถอ่ะกูไม่เก่ง
<chuckles>
เอา
เอามึงก็อธิบายอ่ะเออ
อ่ะอันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมอ่ะอย่างแรกเลย ซิ่งมาก อย่างที่สองเลยนะ
กูคงไม่ขับคันนี้ไปพี่นีกูคงไม่ขับคันนี้ไปซื้อข้าวแกงหรอกไอ้เหี้ย
แล้วเกียร์นี้
ไอ้สัตว์
ไม่รถนี้คือรถซื้อข้าวแกงนะเว้ย
ฮะ
เออ แล้วซื้อข้าวแกงของจริง
จริง <coughs> เพราะกูไม่ได้โม้
อ่ะ กูให้เนี่ยพ่อบอก <laughs> พ่อบอกว่าดีใช้ไปเถอะ
<chuckles>
กูจะเล่าวีรกรรมให้ฟังไอ้เหี้ย ทำไมกูถึงตั้งชื่อว่าบอสอยู่ในสายอ่ะ
ทำไม
เบิ้ลยาง
ไม่ไอ้ มึงเงียบ <laughs> ไอ้พวกเหี้ยกูจะเล่าให้ฟังไอ้สัตว์
<laughs>
มันมีเหตุการณ์นี้เว้ย มันจะมีร้านแบบ เออเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งไม่เคยเกิดขึ้นจริง คนที่อยู่ในภาพหรือการแสดง
<laughs>
ไม่เคยมีตัวตนขึ้น เกิดขึ้นมาในหัวของผมเอง นะครับ
เขียนขึ้นมาในหัวเองจริงๆนะ
จริงๆจริงๆอันนี้
ณที่แห่งหนึ่ง
ณ ณที่ อำเภอ บ้านตรวจอ่าอำเภอบ้านตรวจ
<chuckles>
จังหวัด กุรีรัมย์ จังหวัดกุรีรัมย์นะ ตำบลอาอาด มันจะมีแบบซอยแยกตรง วัดใช่ไหม มันจะเป็นวัดใหญ่ๆเลย
เออบ้านบ้านบ้านอะไรนะบ้านอะไรนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้านตรวจบ้านตรวจเออบ้านตรวจ
บ้านนะบ้านนะ
เออบ้าน
วัดบ้านวัดวัดบ้านตรวจนะวัดบ้านตรวจไม่ไม่ได้ยินอะไรไม่ได้ยินอะไร
เหี้ย
วัดบ้านตรวจมันจะมีซอยเล็กๆใช่ไหม ไอ้วัดเนี่ยเป็นวัดที่โคตรใหญ่เลย ทำไมกูถึงตั้งชื่อว่าบอสอยู่ในสาย มันมีกลุ่มวัยรุ่นอ่ะแบบก็มึงก็รู้เนาะบ้านตรวจมันติดกับชายแดนเนาะ แต่ไอ้พวกวัยรุ่นน่ะมันก็วัยรุ่นชายแดนน่ะมึงเข้าใจใช่ไหมว่า มันไม่ธรรมดา มันระดับแบบบอสอยู่ในสายอ่ะ
กูชอบว่าวัยรุ่นชายแดน
ถ้าไอ้พวกวัยรุ่นแบบทั่วไปก็คงจะแบบมีดกิงกองฟันกันโอ้ยแถวนี้เขาไม่ทำกัน แถวนี้แม่งเล่นคอมพิวตี้กัน โหปีใหม่นี่แม่งอย่างมันเลยแหละตรงแถวสายหนึ่งสายสองอ่ะไม่ปาระเบิดกันอ่ะมันมีตำรวจอ่ะต้องไปเป็นสายในกลุ่มรถอ่ะไม่เอ่ยชื่อนะเรื่องแต่งเรื่องแต่งกลัวกลัวไอ้เหี้ย
แต่ง
เรื่องแต่งแล้วมึงจะกลัวทำไมไอ้ป้อง
แต่งเรื่องแต่ง
เรื่องแต่งเรื่องแต่ง แม่งเปิดร้านขายขนมปังเว้ยมันจะเป็นซอยซอยบ้านคนรวยเว้ยเป็นซอยเปี่ยวซอยเฮียเนี่ยเทศบาลไม่ไม่คิดจะติดไฟหรอกถ้ามึงเดินไปมึงก็ ลืมตายทีก็อยู่แบ็กรูมไม่ก็ไปโผล่ป่าสักที่หนึ่ง
<chuckles>
แล้วไอ้เข้าไปในซอยสุดเป็นบ้านคนรวยเนาะเป็นบ้านน้องชายกูเว้ย มันมาเล่าให้กูฟังว่าพี่ป้อง บางวันน่ะไอ้พวกเฮียเนี่ย แม่งเหมือนคนเมายาแต่แต่ขนมปังอร่อย ขนมปังอร่อยกูก็ไม่รู้หรอกมันใส่อะไรกูไม่เคยไปกิน
โด่งมันใส่ผักพืชผักใบเขียวเลย
เออมันมันอาจจะเป็นเออกินคลีน
คลีนคลีน
ผมคลีน มันบอกว่าตอนนั้นผมได้ยินเสียงกึกกักเสียงดัง
สมุนไพรสมุนไพร
ประมาณตอนตีสามตีสามกว่าแม่งออกมาดูรู้ไหมไม่เจออะไร
เจออะไร
คืออะไร
คนแม่งเย็ดกันเย็ดกันอยู่หน้าเสาไฟ
โอ้
อ่ะฮะ
แบบว้าว
หน้าหน้าเสาไฟ
ว้าวว้าว สงสัย สงสัยชอบเอาดอยไอ้เหี้ย
เอาด่า
อากาศมันเย็นเชื่อกู
วันต่อวันวันต่อมาตำรวจลง
<chuckles>
วันต่อมาตำรวจลง
เสียง เสียงร้อง เอส ไอ อาร์ แล้วก็มีคนแทงกันหรือเปล่า
จะแทงกันก็ได้นะ
เอ้าแทงจริงเนี่ยแทงจริง
เออแทงจริง
กูไม่ได้แทง
แทงจริงแหละน่าจะแทงกันจริงอ่ะแทงยังเดือดเลยแหละ
แทงกู เลือดไหลเลยอะ
ตำรวจลงเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
ไม่ใช่สายที่ไปแฝงตัวอยู่ในนั้นนะแม่งทะเลาะกับพ่อ
เอ้า
เอ้า
มันทะเลาะกับพ่อเพราะว่ามันเอากลุ่มเด็กแว้นน่ะมาจัดงานแล้วมันมากินมาเสียงดังอะไรตอนกลางคืนเนี่ยตอนกลางคืนตอนกลางคืนกินท่อมไม่รู้ว่าเล่นยาด้วยหรือเปล่ากูไม่รู้หรอกตอนเช้าถึงเย็นน่ะขายขนมปังปิ้งกับน้ำปั่น
เอ้า
ตอนคืนแม่งมั่วสุมเป็นแหล่งมั่วสุมเลย แบบ
ร้านขายขนมปังอะนะ
เออพี่กูบอกว่ากินอร่อย
เนี่ย อร่อยด้วย
เออ
อร่อยเพราะอะไร
อร่อย
กูแม่งว่า
ลับ
อร่อยเพราะอะไร
แปลก
แน่นอน
มันสูตรลับปะเนี่ย
ๆกูว่าแม่ง กูว่าแม่งแปลกๆกูว่ามันอาจจะใส่ผงชูรสมั้ง
ออกชุดรถ
น่าจะผงชูรสแหละ
ผงชูรสสีเขียวไอ้เหี้ย
ผมชุดรถ
อ่ะ จบรายการละโอเคทุกคนก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับการจัด
จบแบบละคร
ผม
playlist สุดโหด ของผมเองรถแต่งในดวงใจของปกป้องนะครับ
อยากตายกูกลับไปเอาทมอแล้วดีกว่า